สวัสดีครับ เบาหน่อยมึงละเอียด
มี
ไปไหนเราไปไหนกันวันนี้
วันนี้เรามีภารกิจครับตามหาน้องเล็กของกองทัพบก
ไปตามหาน้องเล็ก
ใช่ครับน้องเล็ก
ของกองทัพบก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเข้าพื้นที่กันไป
เข้าที่กัน let's go
มุ่งหน้า ออกไป เราก็มาถึงบ้านน้องเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปพบกับน้องและครอบครัวของน้องครับน้องเล็กของกองทัพบกไปครับ เนี่ยครับคือบ้านน้องเขานะครับ ที่เรานัดน้องเขาไว้นะครับ เล็กของเราอะน้องน้องเปรม มีความรู้สึกไงครับน้องเปรมที่ได้จะเข้าสู่รั้วกองทัพบกเราแล้วเนี่ยดีใจดีใจเปรม เที่ยวภาคภูมิใจ เดี๋ยวก็ให้ไปตามวันเวลาที่เราบอก สู้ๆไป